วัยรุ่นหัวหินขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงคู่อริดับกลางเมืองหัวหินค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2567 เวลา 22 นาฬิกาที่ผ่านมา พันตำรวจตรีวารินทร์โพธารส พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน รับแจ้งเหตุวัยรุ่นถูกยิงบาดเจ็บและเสียชีวิต บริเวณถนนนเรศดำริหน้าร้านพิซซ่าเขตเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรายงานให้พันตำรวจเอกกัมปนาท นาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พันตำรวจโทวรุต กุงกาญจนา รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ตำรวจสายตรวจและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานรุดไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืน เป็นวัยรุ่นชายหนึ่งราย เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวหิน ใกล้กันพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นวัยรุ่นชายหนึ่งรายนอนอยู่กลางถนน ถูกยิงที่บริเวณหลัง ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด 9 มม.ตกอยู่ ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน และพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำหนึ่งคัน ทะเบียน 1 กไก่ ทธงเพชรบุรี 4404 จอดล้มอยู่ จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนายเอ นามสมมุติอายุ 15 ปี ส่วนผู้บาดเจ็บที่นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้คือนายบี นามสมมุติอายุ 16 ปี ถูกกระสุนที่ยิงนายเอทะลุไปเข้าหน้าอก ส่วนนายซี นามสมมุติที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์คันเกิดเหตุมาท้ายสุด ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด โดยก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนร้าย 3 คนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันทาง Facebook เมื่อหลายวันก่อน เป็นคู่อริของนายเอ นายบี และนายซี ได้ขี่จักรยานยนต์มาหาเรื่องทั้ง 3 คนจึงขี่จักรยานยนต์ออกมา ต้องการจะถามให้รู้เรื่อง แต่คู่อริกลับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงใส่พวกตนตั้งแต่ชุมชนบ่อนไก่ กระทั่งถึงจุดเกิดเหตุ กลุ่มคู่อริได้ขับไล่แซงขึ้นไป จากนั้นชายคนที่อยู่ท้ายสุดได้ชักอาวุธปืนหันมายิงใส่ กระสุนทะลุร่างของนายเอที่นั่งหน้าสุดเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ และกระสุนได้ทะลุเข้าไปที่นายบีที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์และนั่งตรงกลางได้รับบาดเจ็บ ส่วนนายซีได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ด้านพันตำรวจเอกกัมปนาท นาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินกล่าวว่า ขณะนี้ตำรวจได้เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน และภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมด เพื่อติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ ซึ่งหลังก่อเหตุคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีฟ้า ไปจอดทิ้งไว้ที่บริเวณสะพานปลาหัวหิน ห่างจุดเกิดเหตุเพียง 200 เมตร ขณะนี้ตำรวจได้นำรถของกลางมาตรวจหาลายนิ้วมือและหลักฐานอื่น เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดหัวหินออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมด